ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที บิตคอยน์ไม่ผ่าน หกหมื่นเก้าพัน ตลาดจะลงต่ออีกไหมแบบตอบพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด เมื่อคืนนี้ก่อนนอนใครทันบ้างครับ จาก หกหมื่นหกพัน ดิดไป หกหมื่นเก้าพัน นะ ตื่นมาผมก็คิดว่า โอ้โห มันขึ้นมาขนาดนี้ แหม เอาคอยที่เราช้อนเนี่ย ตัวเลขกำไรแน่นอนเลยลาภปากครับ ตื่นขึ้นมาแล้ว โอ้โห อุทานเลยไอ้แม่ย้อย <laughs> มันขึ้นตัวเดียวครับสำหรับตัวของ Bitcoin แล้วก็ขึ้นในฝั่งของพวก อ่า ตระกูล บี อาร์ ซี ยี่สิบ เช่น โอ อาร์ ดี ไอ พวกนั้นนะวิ่งอยู่แค่นี้ครับ ตัวอื่นนิ่งกริบเลย อันนั้นมาดูกันว่าในเมื่อ Bitcoin มัน action แบบเนี้ยนะวิ่งเดี่ยวนะ เอาคอยผม action ยังไงครับ แล้วก็หลังจากที่มันดีดตัวขึ้นมาเนี่ยผมมีการปรับปรุงกลยุทธ์อะไรไหมครับ แต่สิ่งแรกที่น่าสนใจครับคือ Bitcoin Dominance ตรงนี้นะ เมื่อคืนเนี่ยวิ่งเดี่ยวผมก็แวะเข้ามาดูครับ โอ้โห เงินมันเข้าแต่ Bitcoin แท่งเดียวจริงๆ ก็อาจจะโอเคเข้าใจได้ครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงของ อ่า ใกล้ halving แล้วนะครับ ดังนั้นเงินไหลเข้า Bitcoin มา มาปั๊มเนี่ยก็ เอ่อ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ แต่ไม่เป็นไรครับ หน้าที่เราก็นั่งดูตลาดต่อไปว่าจะขึ้นยังทำยังไง ลงทำยังไง ทีนี้ในมุมมองของเติ้ลเองครับ เติ้ลก็มีการช้อนไปแล้วเนาะ ไอ้คลิปล่าสุดที่เติ้ลลงไปเนี่ย เติ้ลบอกไว้แล้วครับว่า หนึ่ง ตอนนี้มันคือการเสี่ยงซื้อนะ ถ้าเกิดคุณอยากแบ่งไม้เนี่ย ในการเสี่ยงซื้อ คุณก็แบ่งเข้าเลย มีโอกาสลงต่อนะ ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงได้ก็จัดได้เลยครับ ซึ่งเติ้ลก็ทำไปแล้วสำหรับตัวของ Bitcoin กับ Altcoin หลายๆตัวนะ ก็ช้อนซื้อไปช่วง หกหมื่นห้าพัน ครับ นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ความชัวร์ครับ ก็รอหลังจากนี้ครับ รอหลังจากที่มันทำ higher high ก่อน เติ้ลก็ให้ไอเดียเนี่ย ไว้ในห้องศูนย์หัวใจบนดอยกับห้อง Mookatatrader ครับ ใครอยากเข้ากับเติ้ลนะ ศูนย์หัวใจบนดอย ก็ลิงก์ใต้อยู่ที่ใต้คลิปครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาล่างของคลิปตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ที่เติ้ลพูดเนี่ยหมายความว่ายังไงครับ เติ้ลทำเป็นภาพให้ดูนะ คือตอนเนี้ยถ้าไปดูในภาพเล็กของหลายตัวเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย มันทำ low ต่ำลง high ต่ำลง low ต่ำลง high ต่ำลง แล้วเหมือนจะอยู่ในช่วงของการพักตัวตรงนี้อยู่ ซึ่งไอเดียของเติ้ลนะเวลาเติ้ลเล่นนะครับ ก็คือโอเคเหรียญไหนอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถ break out นะครับ สามารถ break out ชุดพักตัวของเขาไปได้เนี่ยนะ น่าสนใจที่จะตามครับ น่าสนใจที่จะตาม หรือคุณอาจจะรอว่า อ่ะ โอเค ไอ้ break out เนี่ยมันก็มีโอกาสที่แบบ เฮ้ย บางครั้งนะ ขึ้นมาปุ๊บ แม่ง break หลอก ขึ้นมานี้แล้วแม่งลงเลย เราไม่อยากเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ หรือใครอยากเสี่ยงเข้าตรงเนี้ยไปหนึ่งครั้งได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ความชัวร์ครับ คุณก็เล่นหลังจากที่ราคาเนี่ยเขาทำ higher high ไปแล้วเนาะ ทำ higher high ไปแล้ว อ่ะ จะเข้าไป follow หนึ่งไม้ แล้วก็รอย่อลงมาทดสอบแนวรับอีกหนึ่งไม้ เล่นแบบนี้ครับ ตลาดแบบเนี้ย ตอนนี้เขาย่อลงมาแรงๆเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะย่อถึงเท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ที่ราคามันทำ higher high ตรงนี้ เติ้ลจะกลับไปสนใจเหรียญเหล่านั้นครับว่า เฮ้ย มันมีโอกาสขึ้นแล้วนะ ดังนั้นก็คุณเลือกได้ครับว่าคุณจะเล่นจังหวะปัจจุบันที่มันยัง ไม่รู้อะว่ามันจะ sideway break ขึ้นหรือเบรกลง แต่ถ้าฉันไม่อยากรับความเสี่ยงตรงนี้ ก็รอเล่นหลังจากนั้น ยังมีโอกาสให้คุณเสมอนะ ไม่ต้องรีบเล่นครับ เออ เติ้ลว่าคริปโตอยู่กับเราเสมอนะ อยู่ที่ว่าเงินทุนอยู่กับเราหรือเปล่า <laughs> นะ นี่คือประเด็นสำคัญครับ ดังนั้นก็ลองไปวางแผนดูนะ สำหรับตัวของ Bitcoin ยังคงมองเหมือนเดิมกรณีที่แย่ที่สุดไม่ควรหลุด low ด้านล่างตรงนี้นะครับ นะไม่ควรหลุด low ด้านล่างช่วงประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน บวกลบ ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือผมมีอะไรผมก็เททิ้งออกก่อนนะ เพราะมันหลุดแนวรับสำคัญที่เขาเคยย่ำมาสองรอบแล้วไม่หลุด เลย นะ และตอนอันนี้คือมุมมองที่ หลังจากนี้จะนำเสนอในมุมมองที่ค่อนข้างกาวมุมมองขึ้นหน่อยนะ ตัว Bitcoin เนี่ยภาพปัจจุบันหลายคนมองเป็นสามเหลี่ยมครับ แต่ว่าโอเคทุกคนก็รู้แหละเออคือมันเป็นสามเหลี่ยม แต่ในภาพตอนนี้ภาพเล็กเอายังไงนะหลังจากที่มีการดีดขึ้นไปทดสอบ all time high เดิม หกหมื่นเก้าพัน แล้วโดนแรงเทขายกดลงมาสำหรับเติ้ลเองครับยังมองว่า ยังไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะยังไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรจนกว่าครับ จนกว่า Bitcoin จะสามารถ break high ตรงเนี้ย ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดหมื่นสองพัน บวกลบเนี่ยได้นะนี่คือมีนัยสำคัญแล้วว่าเฮ้ยมันเริ่มที่จะเปลี่ยนมุมมองแล้วนะแต่ในด่านปัจจุบันนี้ครับเรายังสามารถมองในการเล่นสั้นได้นะเพราะว่าถ้าเกิด มันมีการ break out ตรงนี้มาแน่นอนครับ หลังจากที่มีการ break out เราเห็นอยู่แล้วว่าราคาแม่งย่อลงมาตรงนี้ไม่ย่อแค่นี้แล้วดีดเลยก็ย่อลึกลงมาแนวต้านเดิมแล้วค่อยดีดเรายังสามารถหาจับจังหวะในการย่อเล่นสั้นตรงเนี้ยได้อยู่อาจจะไปขายที่แนวต้านช่วงประมาณ เจ็ดหมื่น ก็พอจะได้กำไรอยู่บ้างนะสิ่งที่เติ้ลทำคืออะไรครับสิ่งที่เติ้ลทำตอนนี้คือที่เติ้ลเข้าไป หกหมื่นห้าพัน เนาะเนี่ยเติ้ลก็ stop profit ละ ถ้าเกิดมันหลุดแนวรับตรงเนี้ยช่วงประมาณ หกหมื่นหกพัน เนี่ยผมก็จะคัดออกดังนั้นใครที่ได้มีของอยู่แล้วในการรับซื้อมาด้านล่างตรงเนี้ยลองดูนะว่าถ้าเกิดมันย่อกลับลงมาเนี่ยอันนี้ผม stop loss หน้าทุนก่อนแต่ใครที่ เอ่ออยากลุ้นต่อเนี่ยก็แล้วแต่แล้วนะก็รอดูครับว่าไอ้ตรงเนี้ยปัจจุบันมันจะวิ่งต่อเลยไหมนะครับย่อแค่นี้แล้ววิ่งขึ้นไปทดสอบสามเหลี่ยมตรงเนี้ยด่านที่หนึ่งผ่านหรือเปล่าถ้าผ่านไปเจอออ่าไปเจอ higher high เจ็ดหมื่นสองพัน ผ่านไหมถ้าเกิดผ่านสองด่านตรงนี้เติ้ลว่าโอเค position ที่เติ้ลเข้าเนี่ยน่าจะมีความปลอดภัยมาระดับหนึ่งแล้วแล้วใครที่อยาก เล่นด้วยความเสี่ยงที่น้อยลงมาหน่อยก็เล่นหลังจากนั้นนะครับก็ลองดูนะใครอยากเล่นสั้นตรงนี้ยังมีโอกาสอยู่นะครับถ้าใครอยากเล่นสั้นจริงๆนะแล้วแบบ ย่อหน่อยไม่เป็นไรเว้ย ก็เข้าราคาปัจจุบันเนี่ย แล้วก็ stop loss ไม่เกิน หกหมื่นสี่พันห้าร้อย แต่เติ้ลไม่เข้าแล้วนะ เออ เติ้ลเข้าตั้งแต่ หกหมื่นห้าพัน แล้ว ลองดูครับ มีโอกาสย่อทั้งสองกรณีแบบนี้กับแบบนี้ย่อลึกลงมาหน่อย ไปวางแผนกันต่อได้ครับ นี่คือในในมุมมองของ Bitcoin ยังไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร แต่พอจะมีจังหวะเล่นสั้นได้ ทีนี้ในฝั่งของตัว Altcoin ที่เติ้ลช้อนไปแล้วบ้างครับ ตัวนั้นคือ Arbitrum นะ ตอนนี้แม่งมีคนแซวว่าแบบ โอ้โห Layer สอง จมหายไปกับน้ำทะเลแล้ว แดงยับเลยนะ เติ้ลว่าก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ถ้าเกิดว่ามันเขียวเราคงไม่อยากซื้อ เราก็คงอยากซื้อของที่มันลดราคาสำหรับตัวของ Arbitrum เนาะ นะ Arbitrum เรา recap กันนิดนึงครับ เรามองว่าตรงนี้นะ น่าจะจบ wave สาม เมื่อหลังพักลงสี่แล้วอาจจะขึ้นห้าอีกหนึ่งรอบนะครับ โดยที่เติ้ลวัด Fibonacci ลงมาเนี่ย ตรงนี้ก็ย่อลงมาในโซนประมาณใกล้ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นโซนที่มีมักจะมีนัยสำคัญ มีโอกาสกลับตัวบริเวณนี้นะครับ พอเรามองแบบนี้ว่าเฮ้ยมันใกล้โซนที่เราน่าสนใจ เราเลยไปดูในภาพเล็กครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ARB เนี่ยไหลลงมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าพอมันไหลลงมา ตรงเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมันจะเป็นหลุมที่ราคาดังนั้นสิ่งที่เติ้ลทำอย่างที่เติ้ลนำเสนอไปครับ ก็นำเสนออะไรก็ action ตามนั้นเนาะก็ entry ไปแล้วหนึ่งไม้ครับ <laughs> พอ entry เสร็จ เอ้า เราไปมีมุมมองว่ามันน่าจะลงต่ออีกสักหน่อย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดว่ามันลงต่อนะ เราก็จับจังหวะในการเข้าซื้อเพิ่ม โดยที่เวลาที่เติ้ลจะแบ่งไม้เนี่ย เติ้ลจะมีจุดออกเสมอครับ คืออย่างสำหรับสำหรับเติ้ลเนาะ ถ้าเกิดว่ามันหลุดเนี่ย หลุดดอลนึงอ่ะ ประมาณครับ ประมาณถ้าเกิดว่าราคา โอ้ มันหลุดดอลนึงอ่ะ ก็คือฉันคงไม่อยู่แล้ว เออ Arbitrum น่าจะลงไปแรงมากๆครับ แรงกว่าที่เราประเมินคาดการไว้ก็ต้อง stop loss ออกมา เวลาเราจะแบ่งไม้อย่าลืมนะ stop loss สำคัญนะครับ เนี่ยเวลาที่เติ้ลจะแบ่งเข้าซื้อ altcoin ตรงนี้อย่างที่เราคุยกันนะครับว่าตอนนี้ ราคาเป็นไง อย่างที่เราเล่าเนาะว่าเอ้ย lower low อ่าทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลงเรื่อยๆกำลังพักตัวออกข้างอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเบรกก้อนเนี้ยเมื่อไหร่ เออ ไม่รู้จะเบรกก้อนนี้เมื่อไหร่ ถ้าอยากเล่นครับ อย่างน้อยที่สุดอะให้มันสามารถ break out ก้อนนี้ไปได้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นกัน แต่มุมมองในการเก็บ spot ของเติ้ลน่ะก็คือ เออเข้าไปก่อนนะ ดอยช่างมัน <laughs> นะ stop loss เรามีครับ ก็ หลายตัวเติ้ลว่ามองประมาณนี้ครับว่าเฮ้ยตรงนี้มันก็ น่าสนใจในการเก็บของนะ แต่มีโอกาสย่อลงไปหน่อย ดังนั้นสิ่งที่เติ้ลทำคือแบ่งไม้เข้าซื้อครับ ถ้าเกิดมันย่อลงไปอีกนะย่อลงไปอีกเข้าซื้อเพิ่มครับ หรืออีกกรณีคือมันไม่ย่อลงไปแล้วครับ มันสามารถ break out ขึ้นไปได้ก็เข้าซื้อเพิ่ม แล้วก็ปล่อย run ไปต่อในอนาคตครับ ดังนั้นในฝั่งของ spot เนี่ยคุณก็ไปเลือกเอาว่าคุณชอบตัวไหนรักตัวไหนมีแผนการเทรดตัวไหน คุณเก็งว่า bull run รอบเนี้ยตัวไหนน่าจะมานะครับ อย่างเติ้ลเนี่ยก็คิดว่า layer สองก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังคงน่าสนใจอยู่นะลองดูครับเราเอ่อเติ้ลคิดเติ้ลน่ะโยนความคิดที่เติ้ลคิดว่า เราจะต้องซื้อถูกที่สุด ไปขายแพงที่สุดเติ้ลโยนทิ้งไปนานแล้วนะเติ้ลมีแค่มีความคิดว่าไอ้จุดที่เราซื้ออะเรามีจุดยอมแพ้ตรงไหน ถ้าเกิดมันโอ้โหมันลดราคามาถูกแล้วอะสมมติเนี่ยจากเท่าไหร่อะจากสองดอลกว่า จากสองดอลกว่าเหลือ หนึ่งจุดสี่ ดอลอะแล้วถ้าเกิดมันย่อลงไปอีก ผมว่าก็โดนลดราคานิดหน่อยไม่เป็นไร ก็เข้าไปซื้อเพิ่มด้านล่าง จริงไหมตอนที่เราซื้อ เกมซื้อของเล่นอ่ะ เรายังไม่เคยซื้อที่ถูกที่สุดเลยซื้อปุ๊บแม่งลดราคาต่อเรายังไม่ได้ เออไม่ได้มีอะไรเลยทำไมทำไมคริปโตเราต่อราคาจังนะครับ <laughs> แต่ต่อราคากับแผนการเทรดที่เรามีนะนั้นไอเดียของเติ้ลเนี่ยสรุปนะวันนี้นะครับ ตัวของ Bitcoin เนี่ยเราสังเกตเห็นว่ามันวิ่งเดี่ยวก็จริงแต่ว่าเอ่อ altcoin เติ้ลว่าถึงแม้มันจะไม่ใช่เวลาขึ้นก็จะเป็นช่วงในการที่จะ ช้อนซื้อลดราคาอยู่น่าสนใจอยู่นะครับ Bitcoin อยากเล่นสั้นนะครับก็รอดูว่าจะย่อแค่นี้แล้วดีดขึ้นเลยหรือจะย่อลงมาอีกนิดนึงไม่ทราบเหมือนกันก็ไปวางแผนกันต่อแต่ถ้าเกิดหลุดหก สี่ ห้าร้อยใครไม่โดดผมถ้าผมมีไม้เล่นสั้นนะผมโดดออกก่อน พอ Bitcoin เป็นแบบนี้เนี่ย มันยังไม่ได้มีนัยสำคัญจนกว่าจะ break เจ็ดหมื่นสองพัน ครับ เอาค่อยหลายตัวย่อลงมาสวยแล้วอาจจะย่ออีกนิดอีกหน่อยผมไม่รู้หรอก แต่ที่ผมรู้คือ ผมเนี่ยมีไม้กันตกรถไปแล้วหนึ่งไม้ ถ้าเกิดมันจะขึ้น ก็เดี๋ยวเข้าซื้อเพิ่มรอตอนมัน break out แต่ถ้าเกิดมันย่อลงมาอีกก็ไม่เป็นไรนะก็จากที่เราซื้อสมมติ หนึ่งจุดสี่ บาทซื้อเพิ่ม หนึ่งจุดสอง บาท ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่พอราคามันลงมาถูกแล้ว high เดิมมัน สองจุดสี่ นะเออเติ้ลมองแบบนี้ครับไม่ได้บอกว่าจะต้องซื้อที่ถูกที่สุด เออแต่เติ้ลมองว่าโอเคซื้อตอนเนี้ยอย่างน้อยที่สุดเราสบายใจเรามีของบ้างแล้ว เราไปวางแผนดูครับนี่คือมุมมองของเติ้ลนะตอนนี้แล้วคุณล่ะมองตลาดคริปโตหรือตรงนี้เป็นจังหวะช้อนหรือยังแลกเปลี่ยนไว้ที่คอมเมนต์นะเพราะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เติ้ลมากเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าในเวลาใกล้ชามะนาวสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย